ไม่รู้ว่าเธอจะโทรมาหาทุกคืนแต่เธอก็ไม่ได้คุยกับเขาทุกวันจะเรื่องอะไรให้เขาก็ถามมากันแต่คิดว่ามันเป็นเรื่องของเธอ ว่า บอกเขาทำไมนะเธอ หากเรายังเป็นเหมือนเคย เพราะฉันยังเห็นเธอไว้ใจเขาฉันดีกว่าใจ เพราะฉันไม่รู้จะวางใจเขาไม่ได้ยังไง ถ้าเธอคิดว่าเธอนั้นรักฉันอยู่ใช่ไหม โอ้แต่เขาห่าง เข้าใจเข้าใจว่าเธอไม่คิดรักเลยแต่เธอในใจว่าเขาไม่คิดรักเธอ แค่ยอมมั่นใจเมื่อไรที่เขาใกล้เธอ มันเหมือนฉันรู้ว่าบางอย่าง แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว แต่ เธอเข้าใจทำไมไม่คิดไม่รู้ แต่นี่ต้องทำมันไม่ทำไว้ก็ไม่ทำจะใครต้องลองคิดดู คิดดู ยังไม่สายใช่ไหม เรื่องของเราไม่ใช่ของใคร บอกเขาทำไมนะเธอ เริ่มที่เรา จบที่เรา หากเรายังเป็นเหมือนเคย เพราะฉันเห็นเธอไว้ใจเขาฉันดีกว่าใจ เพราะฉันไม่รู้จะวางใจเขาไม่ได้ยังไง ถ้าเธอไม่คิดว่าเธอรักฉันอยู่ใช่ไหม โอ้แต่เขาหา เอาช่วยพวกเราร้องเลยนะ ร้องยัง เริ่มที่เรา จบที่เรา หากเรายังเป็นเหมือนเคย เพราะฉันเห็นเธอไว้ใจเขาฉันดีกว่าใจ ว่าใจ ไม่รู้จะวางใจเขาไม่ได้ยังไง รักฉันอยู่ใช่ไหม แต่เขาห่าง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้นะครับก็เพลงเรื่องของเรา
อย่าบอก
ก็เลยหรือว่า Secret นั่นเองครับผม
ความลับครับ
ถูกต้องครับผม
เราไม่สามารถบอกใครได้ครับ
พวกเราก็เต็มที่มากนะคนเยอะมากครับผมแล้วก็มีแขก VIP ด้วยที่นั่งเวทีเลยครับผม
แต่
ตอนนี้
น่ารักมากอ่ะ
มีท่อนหนึ่งท่อนฮุกอะแบบ
แต่น้องเขาเหรอ
น้องเขาน่าเสียวมากก็นะระวังหน่อยนะตรงนี้นะแต่ว่าเต็มที่ดีแล้วคนอยากให้ต้องมีเยอะ
ยังไงลุกขึ้นมาเต้นได้เลยนะ
อันนี้มันเกินแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับผมก็เคยพูดแล้วป๊อปปี้พูดแล้วคุณตาพูดแล้ว พูโมยังไม่พูดเลย
หนุ่มหล่อเรายังไม่พูดเลย ขอเสียงให้ขโมยหน่อยครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจ K-otic นะครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ทุกคนร้องตามเพลงที่เราได้นะครับแล้วก็อยากให้รัก K-otic เป็นนานๆนะครับขอบคุณมากครับ
เย้ ไม่ใครหนึ่งคนที่ยังไม่ได้พูดอ่ะ พูดไปแล้ว ต้องไป หลายจังหวัดแล้วตรงนี้ขอสักที แล้วก็วันนี้ดีใจที่เราที่นะครับแล้วก็ดีใจที่เราทุกคนนะครับ
รักทุกคนนะครับ
ครับผมแล้วก็มันจะเหลืออีกหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของ K-otic ด้วยวันนี้
ใช่แล้วครับก็เพลงนี้ขอ ให้ทุกคนร้องให้ดังที่สุดที่จะทำได้นะครับกับเพลงนี้เลย ดูไม่ดีครับ